สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์นะครับอีกแล้วนะอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎาคุดคาของเรานั่นเองนะครับผมก่อนอื่นวันนี้พัตเตอร์มีรถนอกกระแสคันหนึ่งมาจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับว่าน่าใช้ยังไงบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขาด้วยซ้ำนั่นก็คือเจ้า Hyundai Veloster คันนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองนะครับผมหรือว่ากำลังมองหารถยนต์มือสองสักคันไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ เอส ยู วี ตู้เย็นตู้ทึบนะครับหรือว่ารถแท็กซี่สามารถติดต่อพัตเตอร์มาได้เลยนะครับผมโชว์รูมของเราเนี่ยกฤษฎาคุดคาตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนั่นเองนะครับกรุงเทพมหานครติดต่อพัตเตอร์ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 นะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมเจ้าเหลืองๆคันนี้ที่อยู่ข้างหลังพัตเตอร์เนี่ยมันคือรถอะไรกันนะครับบางคนยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะบางคนแบบเฮ้ยไอ้นี่มันรถยี่ห้ออะไรโลโก้แบบนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะครับที่พัตเตอร์จะมารีวิววันนี้นั่นก็คือ Hyundai Veloster นะครับผมเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก นะครับตัวนี้จะแยกเป็น สอง โมเดลด้วยกันนะครับที่เข้าไทยก็คือ หนึ่งจุดหก ธรรมดาที่เป็นเบนซินแล้วก็เป็น หนึ่งจุดหก ที่มีเทอร์โบนะครับถ้าเป็นตัวเทอร์โบเนี่ยเขาก็จะมีสลูปด้านบนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวธรรมดาเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซินนั่นเองนะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยถามว่าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คันนี้นะครับผมเป็นสีเหลืองเคลมไว้ใน book นะครับนั่นก็คือสีเหลือง Sunflower นั่นเองนะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ ด้านหน้าเนี่ยคือสีเดิมๆรถเดิมๆคือมาสภาพนี้เลยนำเข้าถูกกฎหมายนะครับออกจากศูนย์ Hyundai ไทยแลนด์นั่นเองนะครับเป็นรถสปอร์ตนั่นแหละแต่เป็นเรียกว่าสองบวกหนึ่งประตูเขาจะไม่ได้เรียกว่าสองประตูเลยนะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าก็ตามสไตล์ Hyundai นะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มี curve ของตัวโครเมียมเป็นตัว S แบบนี้ด้วยนะครับด้านหน้าเนี่ยสรีระของเขาบางคนอาจจะดูว่ามันแปลกตานะครับด้านล่างนะครับจะใช้เป็นสี piano black เลยก็คือสีดำสนิทเลยคันนี้พัตเตอร์ต้องบอกก่อนว่าสภาพของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะสมบูรณ์มากๆนะครับผมฝากระโปรงหน้าเนี่ยเขาก็จะมีช่องลมดักอากาศด้านข้างมุมเฉียงที่เรามองเห็นด้านใต้ล่างเนี้ยก็คือเป็นไฟ fog lamp หรือไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับก็มีมาให้ด้วยโป่งล้อจะถูกโป่งออกมาจากตัวถังรถนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นแม็กเดิมๆของรถคันนี้นะครับแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดก็เป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนั่นแหละยางก็เป็นยางของมิชลินนะครับยางอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ว่าเสาหน้ารถเนี่ยเขาก็คือจะเป็นสีดำด้านข้างตัวรถเนี่ย มิติของตัวรถนะครับตั้งแต่ด้านหน้าเส้นสายต่างๆ คือสปอร์ตเลยกุญแจรถคันนี้เขาก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับผมสามารถเวลาเราถือกุญแจมาอย่างเงี้ย มากดปุ่มด้านข้างแล้วก็เปิดล็อกประตูได้เลยนะครับผมที่พัตเตอร์บอกว่าประตูเขาเป็นสองบวกหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าประตูหลังจะมีแค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งซ้ายนี่ วิธีการเปิดจะคล้ายๆเปิดคล้ายๆกับรถแฮชแบ็กสมัยใหม่นั่นก็คือพวก เอช อาร์ วี ซี เอช อาร์ อะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดด้านบนแบบนี้นะครับเห็นไหมถ้าพวงมาลัยฝั่งขวาแจ้งก่อนนะครับพวงมาลัยฝั่งขวาประตูที่เปิดได้จะอยู่ฝั่งซ้ายแต่ถ้าพวงมาลัยฝั่งซ้ายประตูที่เปิดได้จะอยู่ฝั่งขวานะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดได้เต็มฟรีดาวน์เลย ไฟท้ายเขาก็จะเป็นแบบโป่งออกมาจากตัวรถนะครับคุณจะเห็นเลยว่าโป่งล้อด้านหลังใหญ่กว่าด้านหน้าด้านซ้ายมีป้ายทับทิมสีแดงแบบนี้ตรงนี้จะไม่ใช่ไฟเบรกนะครับจะเป็นแค่ป้ายทับทิมเฉยๆนะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังถึงสี่จุดด้วยกันนะครับก็มี มุมต่างๆแล้วก็ตรงกลางก็มีมาให้นะครับผมก็ครบเครื่องอยู่แล้วตัวนี้ด้านล่างก็จะเป็นเปียโนปกติ piano black เหมือนกันแต่ว่าข้างล่างเนี่ยพัตเตอร์บอกเลยว่ามันเป็นพลาสติกนะเดี๋ยวให้ดูด้านบนนิดนึงจุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือด้านบนตรงนี้นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่าคล้ายๆกับรถที่มีซันรูฟนะครับเพราะว่าช่วงที่เป็นกระจกเนี่ยของเขาใหญ่มากนะกว้างมากนะ รู้สึกแปลกนะไม่มีรถรุ่นไหนทำแบบนี้เลยก็จะมีแค่ตัวนี้ที่เป็นตัวท้ายลาดนะครับตัวนี้จะไม่ใช่แฮชแบ็กนะเราจะไม่ได้เรียกรถคันนี้ว่าแฮชแบ็กนะครับเราจะเรียกว่าลิฟต์แบ็กนั่นเองนะครับเป็นตัวท้ายลาดเวลาเราเปิดนะครับเราต้องเอามือสอดเข้าไปตรงนี้ นี่ อ่าเห็นไหมถามว่าช่องเก็บของเนี่ยให้มาเยอะไหมวางกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยวางได้ถึงสองใบนะพัตเตอร์คิดว่าสองใบเพราะว่าเขาให้มาค่อนข้างลึกเหมือนกันตัวเนี้ยเขามียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับก็เป็นสเปคเดียวกับล้อด้านนอกเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในรถคันนี้กันว่าสปอร์ตขนาดไหนนะครับ สปอร์ตไหมอ่ะเดี๋ยวขอสตาร์ทนิดนึงปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้อ่ามันจะเป็นปุ่มใหญ่ๆ Engine Start อยู่ตรงนี้เลยเขาแทบจะยกภายในของรถสปอร์ตยุโรปเข้ามาบนรถคันนี้เลยที่จับประตูด้านข้างเนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Scirocco เลยกระจกก็เป็นกระจกออโต้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ กระจกเขาจะค่อนข้างกว้างนะครับจากด้านหน้ายาวไปถึงคือพ้นสายตาเราไปเลยเปิดกระจกได้แค่สามบานเท่านั้นนะครับผมก็คือซ้ายขวาแล้วก็ด้านซ้ายที่อยู่ข้างหลังเบาะหน้าปัดด้านหน้าเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าคล้ายๆกับ Ford Fiesta คล้ายๆ Ford Focus หน้าจอเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าจอถือว่าใหญ่นะแต่บางคนหน้าจอเจ็ดนิ้วขนาดนี้ทัชสกรีนแน่นอนต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับผมทัชสกรีนไม่ได้นะด้านหน้าวัสดุนะครับถูกออกแบบมาคล้ายๆกับลาย Kevlar ตัดสลับกับสีโครเมียมแบบนี้นะครับก็ให้อารมณ์รู้สึกว่าเออแปลกดี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆหรือว่า ยู เอส บี iPod iPad อะไรอย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆว่าของ Apple น่ะสามารถเสียบตรงนี้แล้วใช้งานได้เลยนะเกียร์จะไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเมืองไทยนะครับเราต้องบอกก่อนว่าเกียร์ไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเหมือนเหมือนรถไทยสักเท่าไหร่ เกียร์จะต้องดันซ้ายแล้วก็ลงเห็นไหม อันนี้คือดีนะครับ แต่ถ้าเราอยากใช้เป็น manual เราก็ดันซ้าย พวงมาลัย นี่พวงมาลัยแอบคล้าย Ford Fiesta เลยนะ เพราะว่าเขามีแบบเงี่ยงมีอะไรเงี้ยจับขึ้นมา หน้าปัดยังคล้ายเลย หน้าจออย่างเงี้ยคล้ายๆของ Ford คล้ายๆ Mustang ด้วยนะ พวงมาลัยจับได้กระชับมือมาก นี่ต่อบลูทูธโทรศัพท์อะไรเงี้ยเพิ่มเสียงลดเสียงพวงมาลัย multi ใช้ได้หมดเลยนะครับ มีแอร์แบ็กด้วย แล้วก็หน้าปัดของเขา นี่สปอร์ตเลย ไฟคือเป็นดิจิตอลหมดนะครับ ตรงกลางเป็นจออนาล็อกที่บอกระดับความร้อนบอกน้ำมันใช้น้อยมากนะครับ เพราะว่าไมล์หกหมื่นหนึ่งเท่านั้น นี่ไมล์แค่หกหมื่นหนึ่งนี่เข็มไมล์จะอยู่ไอเลขไมล์ที่เราวิ่งไปแล้วอยู่ด้านบน เบาะตัวนี้นะครับก็ออกแบบมาคล้ายๆกับ bucket seat แล้วคล้ายๆเบาะรถแข่ง เดี๋ยวให้ตากล้องมาซูมตรง belt นิดนึง belt เวลาเราหยิบเนี่ยเราต้องใช้มือเอื้อมไปค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันว่าไอ้ด้านหลังกระจกแบบเนี้ยมันดีไหมนะครับ มันนั่งยากหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดู ด้านหลังถามว่าขึ้นลงสะดวกไหมเดี๋ยวพัตเตอร์ลองขึ้นก่อน ตรงกลางเนี่ยมันนั่งไม่ได้ เพราะว่ามันมีพ่วงเเจ้าที่วางแก้วที่ใส่ของอะไรอย่างนี้มานะครับ กระจกบานใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยให้ความสปอร์ตกับคนขับ และคนนั่งด้านหน้า ด้านขวาเปิดประตูไม่ได้ ด้านหลังสภาพของเบาะหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนไม่มีคนนั่ง เพราะว่าสากมาก จบไปแล้วนะครับ คันนี้ก็คือ Hyundai Veloster หนึ่งจุดหก เอ็น เอ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาสุทธิอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีแค่คันเดียวสีเหลือง Sunflower แบบนี้สวยถูกใจแน่นอนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ใครที่สนใจรถนะครับ ฝากเบอร์นิดนึง เบอร์พัตเตอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 นะครับ พูดอีกที ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 นะครับ เมมเบอร์และไลน์ขึ้นเลยสำหรับวันนี้พัตเตอร์ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ที่ดูพัตเตอร์จนจบไลฟ์สดนี้นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ